สวัสดีครับทุกคน วันนี้ออโต้ได้คอม ออโต้ได้
อะไรเขาเรียกว่าอะไรครับ
เก้าอี้คอมแล้วครับ
เก้าอี้เกมเมอร์ที่โต้อยากได้ใช่ไหม
ใช่ครับออโต้ฝันมาทั้งวันแล้วนะครับ
โอเคเดี๋ยวเรา อ๋อฝันว่าอะไรเอ่ย
ว่าออโต้อยากจะได้ออโต้จะเป็นยูทูบเบอร์ที่เก่งที่สุดในโลกนะ
<laughs>
ใช่ครับออโต้ก็เลยสั่งมาเลยนะครับ
วันนี้เราจะมารีวิวการประกอบ
ใช่นะครับ
เก้าอี้เกมเมอร์ยี่ห้อ Keep Going Max นะครับตัวนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะ จะแกะออกมาเรียงกันให้ดูครับ ครับ อันนี้อุปกรณ์ใช่ไหม
ก็คือชิ้นส่วนนะครับ
ชิ้นส่วนมีอะไรบ้างเนี่ย มีเบาะพนักพิง มีคู่มือ มีเบาะนั่ง มีเท้าแขน อันนี้เป็นชุด วางเท้า อันนี้มีชุดปรับเนาะ
แล้วก็ส่วนที่ดีที่สุดก็คือหมอน
อันนี้คืออะไร มีหมอนมาให้
แต่ก็นึกว่าเอาไปนอน
ก็เอาไว้นอน เอาไว้รองหลังนะครับ แล้วก็มีข้างหลัง มีล้อ วันนี้ครั้งนี้สั่งมาเป็นสีฟ้าขาว
สีฟ้าขาวเป็นสีฉลามเลย
เป็นสีออโต้ชอบนะครับ แล้วก็ อันนี้สั่งมาเป็นขาเหล็ก เพื่อว่าอนาคตน่าจะแข็งแรงกว่า คิดว่าน่าจะแข็งแรงนะ นี่น่าจะแข็งแรง เดี๋ยวเรามาดูวิธีการประกอบกันเลยเนาะ อุปกรณ์ก็มีเท่านี้เขามีน็อตมาให้ มีประแจหกเหลี่ยม แล้วก็ตัวน็อตเขาจะติดมา กับตัวของเบาะเลย ซึ่งเราก็ไขน็อตแล้วก็ใส่เข้าไป น่าจะง่าย โอเค เดี๋ยวมาดูกัน ว่าเราจะมาประกอบออกมาเป็นยังไงนะครับ
ขั้นตอนแรกครับก็คือใส่ล้อนะครับ
เดี๋ยวเราก็ไปที่ฐานนะครับขั้นตอนที่1แล้วเรามาดูกัน ตามคู่มือเลยเอาแกะเลย มาดูกันสิ อ้าวเขาบอกว่าล้อมีทั้งหมดเท่าไหร่
ล้อหนึ่ง ห้า
5 อันใช่ไหมดูซิว่ามัน
แล้วก็กดแล้วก็ บีบข้อมือ
ไหนเราดูซิ
แต่ทำไม่ได้อะเอาต้องเลื่อนเกิน
กดแล้วปิด
กดแล้วปิด
โอ้โห ยากมาก
ขั้นตอนแรกมันก็ยากเลยนะคะ
กดแล้วปิดโอเค
ไม่ เอง
โอ้โห กดแล้ว ปิดโอ้โหยากมาก
เหนื่อยมากเลย
อ่ะดูก่อน อ่ะ
เช็คว่ามันจะ
กดแล้วปิดโอ้โห
ได้จริงไหม
ดูกันนะ โอ้โหนี่ครับกดแล้วปิด
เข้าไป เอาต้นตา
เอามา เอาให้ตกกดแล้วปิดโอเคต้องตั้งอย่างนี้ตั้งอย่างนี้จะง่ายเอามือจับลองอย่างนี้กดแล้วปิด
ง่ายมาก
โอเค
อันสุดท้าย
ตัวสุดท้ายแล้ว เอามาตัวสุดท้ายแล้วนี่ครับอันนี้มานะกดตั้งตรงกด แล้วปิดโอเค เราก็จะได้แล้ว
โอ
เราได้ล้อแล้วเราได้ฐานล้อแล้ว
้
ต่อไปตัวเนี้ยผมไม่รู้มันคืออะไร เขาใส่อย่างนี้หรอ หรือเปล่าใครผู้รู้บอกทีมันคือตัวบล็อกหรือตัวอะไรป้องกันหรอ
น่าจะใช่นะ
ผมว่า มันก็ไม่มีนะอันนี้เขาบอกให้ใส่โชคโชคมันต้องเอาออกหรือเปล่า
แล้วแม่ต้องเอาออกก่อน
เอาออกก่อนไหม
เอาออก
โอ้ยน้ำมัน
อะไรเนี่ยทำไมมันถึงเหนียวแปลกๆทำไม
ติดตรงนี้ มันเป็นน้ำมันไง
น้ำมัน
มันเป็นโชคน้ำมัน
เอาน้ำมันมาทำเพื่อ
โอเคเราได้แล้วนะเดี๋ยวต่อไป เราจะมาประกอบตัวเบาะก่อน อ้าวเรามาต่อไปขั้นตอนต่อไป
ก็คือ
ในนี้เนาะ เราจะมาประกอบอะไรประกอบ
อย่างนี้
ที่พักเท้ากันนะครับ
ใช่
ที่พักเท้ามันจะมีรูน็อต2รูแล้วก็น็อตเขาแยกมาให้อยู่ในนี้เนาะ
ใช่
เดี๋ยวประกอบอันนี้น่าจะเป็นตัวจับเบาะอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยมาประกอบต่อเนาะ ตามคู่มือประกอบพักเท้าเราก็แกะถุงกันเลย
แกะถุง
ครั้งแรกที่มาประกอบ ครั้งแรกเลยอ้าว
แล้วก็ เบาะมันนิ่มมาก
นิ่มไหม
นิ่ม
นิ่มเลยเหรอโอเค
เหมือนอยู่บนหมอนเลยอ่ะ
แต่อันนี้มันดูยกเยกยกเยกไงไม่รู้ อ๋อ
นิ่มมาก
เขาบอกว่าให้ ตั้งไว้อย่างนี้ใช่ไหม
ก็ใช่
อย่างนี้ใช่ไหม เอ๊ะยังไงอย่างนี้น่าจะเป็นอย่างนี้
อย่างนี้ก็ถูกแล้ว
บอกอย่างนี้แล้วก็เอา เขามีหกเหลี่ยมมา มันเป็นประแจหกเหลี่ยมเนาะ
มันต้องเป็นประแจ
เอาใส่น็อตสิเอาต้องใส่น็อต
แต่หมุนออโต้หมุนนะ
หมุนสิลองหมุนดู
ออโต้เคยเล่นของเล่นนั้นแล้วนะ
โอเค
ได้เวลาสำหรับน็อต
ไม่ได้เขาไม่ได้ใช้ไอ้นี่เขาใช้หกเหลี่ยม
เพราะมันใส่ไม่ได้ใช่ไหม
โอเค ค่อยๆใส่เข้าไป
มัน
ใช่ใช่
ต้องค่อยๆใส่เข้าไปเป้าไอเนี้ย
เอาแค่ตึงมือพอ
เอา อันนี้มาเพื่ออะไร
<laughs> เอามาเตรียมไว้แต่ไม่ได้ใช้ เพราะมันเป็นหกเหลี่ยม เอาแค่ตึงมือพอนะครับ ก็งานประกอบก็ น่าจะได้อยู่นะเป็นงานเย็บ
พอมันจะแข็งแล้ว
เอาแค่พอตึงมือพอมันก็เป็นประมาณนี้
ใช่
นี่ใช่ไหม
มันจะเป็นเบาะยองนะครับ
ใช่เปล่า ฮะ เสียบเข้าไปอย่างเงี้ยเหรอ แล้วเวลาพับเงี้ยเหรอแล้วก็เสียบเข้าไปอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ เสียบ
เดี๋ยวไว้ค่อยว่ากันเรามาประกอบนี่เสร็จแล้ว พอขั้นตอนที่3อันนี้เราเก็บไว้ก่อนเนาะ ขั้นตอนที่3เขาบอกว่าให้เราประกอบ ที่นั่งเลย ที่นั่งโดยใช้ตัวนี้ตัวจับอ้าวเรามาที่นั่งมา
โอเค มันเริ่มใหญ่ขึ้นแล้ว
โอเคประกอบที่นั่งกัน
ทุกคนออโต้จะมีเซอร์ไพรส์บอกว่ารู้ไหมว่าพอมันจะเสร็จแล้วมันจะหน้าตาสวยขนาดไหนเดี๋ยวต้องรอดูกันนะครับผู้ชม
แกะ มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกัน โอเคอันนี้จะเป็นตัวจับเนาะ
ใหญ่มาก
ตัวจับจะอยู่ประมาณนี้
น่าจะอยู่ประมาณนี้
อันนี้เป็นพลาสติก
พลาสติก
พลาสติกแตกเรียบถ้าแตกก็เรียบร้อยเลย
ใช่
โอเคแล้วก็มีน็อตตัวยาวเนาะ4ตัว โอเคเขาให้ใส่ตัวนี้ก่อน แต่มีตัวสั้นอีกตัวนึงนะ แต่ไม่รู้ว่ามันน็อตเดียวปล่อย เขาเอาไว้ใช้ทำอะไร อ่ะ
มันหกเหลี่ยม
ไหนลองดูตรงไหม อึ๊บ โอ เค
ใส่เข้าไป
แน่นหน่อย
ดู
อึ๊บ โอเค
โอเคทำให้มันตึงขึ้นนะ
ไหน ต้องลองดูสิ เรามาช่วยกันใช่ไหมโอเค ได้ไหม
เรากำลังไขอยู่
ไหนอยู่ อันนี้เราก็มาประกอบไอ้นี่กันด้วยเลยเนาะ
มันรู้สึก มันไม่ไหว ยังไม่ได้เลย
<laughs> นี่เดี๋ยวเรามาใส่ตัวนี้กันพร้อมกันเลย
โอ๊ย
ตรงนี้น่าจะเป็นตัวโชว์
จะได้
จับก็คือ
ออโต้พูดไปถึงมัน อันนี้ก็
ตรงนี้ใช่ไหมนี่ตามนี้เลยตามดูน็อตเลย
เริ่มแข็งแล้วอ่ะ
โอเคตามดูน็อตอย่างนี้เลยเดี๋ยวเรามาประกอบกัน ไหนมาเดี๋ยวป้าช่วย โอเค เรามาประกอบใส่นี่กันใส่ก่อนเอาแค่ตึงมือพอนะเพราะมันเป็นพลาสติก อย่าขันแน่นมาก มีแตกแน่นอน โอเคตึงมือพอ
แล้วแย่แน่นอนใช่ไหม
<laughs> เปิด
อันนี้สำหรับแขนนะเรายังไม่ใช้ตอนนี้
อันนั้นน่าจะเป็นรูปิดนะเดี๋ยวเรามาดูก่อนถ้าตามคู่มือเขา บอกอย่างนี้มาปึ๊บ อันนี้ติดอะไร โอเค เรามาใส่ตรงนี้กัน โอเคตามรูเลย น็อตเหมือนกันขนาดเดียวกันไม่ต้องห่วงว่าจะผิด โอเค
เอาต้นลงไปช่วยป้าดีกว่านะครับ แต่ที่มันไม่มีพอนะต้องขยับทุกอย่างไปตรงนี้ก่อนนะ
<laughs>
แล้วก็ขยับอันนี้ก็ด้วย
โอเคเราก็ กะให้มันตรงๆโอเค
เอาต้องทำเองครับ
โต้ช่วยใช่ไหม
ระหว่างนั้นป้าจะทำอะไรครับ ระหว่างนั้น
ระหว่างนั้นก็หมุนเข้าไปให้ก่อน มันจะได้ ก็จัดให้ตรงๆหน่อย งั้นเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง
ได้แล้ว นะคะพอใส่แบบนี้เสร็จแล้วก็ใส่พร้อมกับตัวเลยนะคะ
เขาบอกให้ใส่ขาก่อน
ใส่ขา
โอเคแน่นแล้ว ปึ๊บเขาบอกอ๋อตัวนี้เป็นตัวที่เสียบขา ให้เสียบยังไงไหนลองดูซิ
ก็เสียบ
เอ๊ะ
เสียบ
เสียบอย่างนี้เข้าไปเลยเหรอ
ใช่
โอเค เสียบเข้าไป อ้าวมันก็ชนสิเราต้องยังไงเดี๋ยวก่อน
ใช่
ต้องอยู่อย่างนี้เหรอ
อย่างนี้ก็ได้แล้วนะอันนี้อะไร
แล้วก็เสียบอย่างนี้เหรอ เอ๊เหมือนจะผิดเลยนะ
ใช่ อะไรนะ
เหมือนจะผิดเลยนะ เดี๋ยวอันนี้น่าจะผิด
โอ้
นั้นเดี๋ยวเราแก้ไขใหม่ก่อน นี่น่าจะผิด
แบบนั้นมันก็ถูกแล้วใช่ไม่ใช่เหรอป้า
ไม่ใช่ ต้องอย่างนี้เหรอใส่อย่างนี้ป่ะ
อันน่าจะใช่นะ
ลองดูก่อน อย่างนี้
อันน่าจะใช่
ไว้
เมื่อกี้ใช่แล้ว
แล้วมันมีตัวล็อกเหรอมันไม่เหมือนไม่มีตัวล็อกเลย ใส่อย่างนี้เข้าไปโอเค
แล้วก็ ใส่ตัวล็อก
แล้วเราออกมาปุ๊บ
แล้วก็ใส่ตัวล็อกครับ
แล้วก็ใส่อย่างนี้เหรอ อ๋อเหรอโอเค น่าจะอย่างนี้ โอเค เนี่ยพอเราเสียบแล้วมันจะอยู่ด้านนี้นะ
ใช่
มาแต่เขาบอกว่าให้ใส่สกรูอ่ะในเนี้ยแต่สกรูเข้ามามันเป็นแบบ มัน
มันดำดำนิดนึง
ดู มันเหมือนตัวล็อกอ่ะเวลาเลื่อนใช่ไหมมันน่าจะไปติดใช่ไหม
ใช่เป็นแบบ
ติดแต่ว่าตัวสกรูมันเล็กอ่ะมันดูกองแกงอ่ะ
ยก
ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ
อันน่าจะใช่
ใส่อย่างนี้เหรอมันดึงได้เลยนะ มันเหมือนมันไม่ใช่รูมันเลย
อันน่าจะใช่
ไหนลองดูก่อนจะใส่เข้าไปแล้วอ่ะถ้าเลื่อนมาปุ๊บเพื่อ ติดอย่างนี้เหรอ เอาลองใส่ไปก่อนแต่มันหลุดได้เลยนะ
ใช่คือปัญหา
ต่อไป เขาบอกว่า
แต่เดี๋ยวมันก็ติดเราต้อง ใส่แบบตรงๆเลยนะ
แล้วก็เขาบอกว่าให้ประกอบเข้าไปเลยกับล้อใช่ไหม
แต่
อ่ะไหนลองดูสิ
มันผิดนะไอ้สกรูอันนี้มันผิดนะคือปัญหา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลองหาวิธีเอาประกอบ
เขาดูนะเขาเต้นหน่อยใช่ไหม
ตบลงไป ย่าได้แล้ว
เย้เขานั่ง
ไหนลองนั่งก่อนสิ
อย่าล้มนะ
เฮ้ย
แล้วปัญหาก็คืออีกปัญหาหนึ่งก็คือวิธีไอ้นั้น
เป็นไง วิธีอะไร
เอาไอ้เนี้ยออกมาก็ทำยังไง
ดึงออกมาเลย
ไม่ได้
ดึงได้ไหม
ไม่ได้
ดึงออกมา
แล้วก็
เดี๋ยว เออไม่ได้สิยังไม่ได้ใส่ข้างหลังเลยลูก
เกือบไปแล้วเชียว
<laughs>
แต่ยังว่าเบา
จะได้ยังไงล่ะ
เรื่องมันใหญ่ไปเลย ต่อไปก็อันใหญ่
ถ้าดึงอ่ะดึงออกมาอย่างนี้
อ๋อ
ดึงมาแล้วก็พับงี้
ครับ แล้วก็ลองนั่งดูอีกทีหนึ่ง
ไหนลองดูใส่เข้าไป อย่าไปหายหลังนะ โอเคได้ไหม
ได้
โอเค ก็เขาใส่น็อตเนี่ยแต่เดี๋ยวว่ากะว่าหาน็อตใหม่ใส่ดีกว่าเพราะว่าน็อตมัน น่าจะหลุดได้นะผมมองแล้วนะ
เดี๋ยว
มันน่าจะต้องหาน็อตอะไรที่นี่นะ
ส่วนต่อไปก็คืออันใหญ่สุดเลย
เนี่ยมันก้องแก๊ง เดี๋ยวต่อไป เราอันนี้เราพักไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะมาทำตัวเบาะพนักพิงกันตรงนี้โอเคแล้วต่อไปเราจะมาใส่ตัวรองเนาะเขาบอกว่าให้เอาด้านเนี้ยเอาที่แหงนๆเนี่ยเห็นไหม
เห็นครับ
แหงนๆเนี่ยออกข้างนอกเราน็อตตัวที่เขาออกมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็ใส่เข้าไปในช่อง โอเค ตามรูเลย ยี่ห้อนี้ราคาถูกมากนะครับเดี๋ยวผมบอกราคาไว้ให้เดี๋ยวผมแปะตะกร้าไว้ให้ก็ได้ เราซื้อมาจากแอปส้ม
ฮะ
<laughs> โอเค อ่ะพอเราได้แล้วเรา
เรามีสองข้อนะครับ
โอเคเดี๋ยวเรามาใส่เลย
เรื่องแรกก็คือเราต้องห้ามให้ไอเส้นตรงนี้หลุด
ต้องไง อันนี้มาเนาะ
ตรงถึงตรงทีให้ได้นะพอถึงตรง
โอเค
แล้วก็หมุนแล้วก็ ห้ามหมุนแรงมากเดี๋ยวมันแตกหรอก ใช่นะแล้วต้องหมุนนะต้องหมุนนะ
อันนี้ตัวล็อกอันนี้นี่ไงขึ้นแล้ว
พอ
โอเค
ต่อไปก็คือหมุน หมุน
อ่ะหมุนเหรอเดี๋ยวลองนั่งดู
หมุน
นี่ขึ้นแล้ว โอเคโชคใช้ได้
แล้วนี้อ่ะกดล่างใช่ไหม
อ่ะฮะ กดล็อก
กดล็อก
อันนี้ หลัง นี่ไงเห็นไหม
ก็จะปรับหลัง
กับหลังแล้วก็ล็อกไว้เท่านี้ โอเค โอเค
ทำยังไงนะออโต้จะลองนั่งดูว่ามันจะดี
ลองดู พิงเข้าไปเลยพิงเลย
ไป เย้
ยก ถึงไหมมือถึงไหม ไม่ใช่ยกขึ้นมา
กูถึง
ยกอ๋อไม่ได้อ๋อต้องออกนั่งลงมาก่อนลงมาก่อนแล้วยกก่อน ลงมาก่อนต้องลงมาก่อน ชกใช้ได้นะโอเคนะ โอเคปรับสูงขึ้นไป
เดี๋ยวพอโต้
เราจะนั่งได้ไหมเนี่ย
เป็นผู้ใหญ่วัยรุ่นผู้ใหญ่แล้วก็ทำแบบนี้ได้ใช่ไหม
ปุ๊บแล้วก็ไปดึงชกดึงชกดึงชกขึ้นมาเพื่อปรับลง
ลงก็
ไม่ใช่ไม่ต้องลงนั่งเลยนั่งพิงไปเลยนั่งพิงไปเลยพิงหลังไปเลย เห็นไหม เป็นไง เจ
อันนี้สาย
๋ โอเคนี่มาครับไซส์เขาเนาะ
ไหนไซส์ปกติทำยังไงนะ
ต้องลุกก่อน
ทำ
ลุกก่อน อันนี้ยกขึ้นสูงเนาะ
แล้วปรับ เดี๋ยวต้องนั่งก่อนใช่ไหม
นั่งก่อนใช่
เอาต้องไว้ก่อนนะ
โอเค แล้วก็กดตรงนี้ กดตรงนี้จับตรงนี้
เนี่ยใช่ไหม
นั่นแหละไม่ใช่อีกอันนึงนั่นแหละ กัดยกขึ้นยกขึ้นไม่ใช่นะไม่ใช่นะอันนักเกี้ยยกขึ้นยกขึ้นสิ ยกขึ้น ไม่ใช่อันนี้แหละอันนี้ยกขึ้น เอ้า ไม่ลงแล้วเหรอ โอเคเดี๋ยวมาดูอีกทีเดี๋ยวเรามาประกอบแขนกันเนาะเดี๋ยวเรามาดูอีกครับ โอเคเดี๋ยวต่อไปเราจะมาประกอบอะไรนะ
โอ้
ที่เท้าแขนเนาะ
แขน รู้สึกว่าเป็น robot แล้วครับ
มันจะมีน็อต
เริ่มรู้สึกเหมือน
มาแล้วก็คลายมา
robot ใช่ไหม
<laughs> มันเป็นเก้าอี้เกมมิ่งมันจะเป็น robot ได้ไงตัวนี้เขามี
แต่ หน้าตามันเหมือน robot แรกๆนี่ก็คือขาแล้วก็พอปรับไปแบบนี้เป็นลำตัวขึ้นมาแล้วก็ตรงนี้ก็คือแขนแล้วก็ตรงนี้ก็คือตา
เหรอ นี่มันมีสี่ตัว
รู้ไหมมันเหมือนใช่ไหม
อ่ะ นี่น็อตนะครับมันจะมีสี่ตัวมันจะมีน็อตกันคายมันจะมีแหวนกันคายไว้ด้วยเราปล่อยกันคายไว้ข้างนอกเนาะ โอเคเดี๋ยวเราเอาแขนมาใส่กันแกะเลย
เพื่อประกอบเป็นเก้าอี้เกมเมอร์
เก้าอี้เกมมิ่ง
แต่ถ้าได้โต๊ะแล้วประกอบโต๊ะเสร็จออโต้จะไว้เล่นเกมได้เลยนะ เล่นบนเตียงก็ไม่ได้แล้วเล่นบน
อันนี้คิดว่าจะซื้อมาให้ทำอะไรเอ่ย
แต่พอ ยุคตอนที่ออโต้โตขึ้นออโต้เป็นยูทูบเบอร์
เราต้องมาดูก่อน เราต้องมาดูก่อน อันนี้ไม่ใช่
ก็ใช้เก้าอี้เก่านี้ได้นะใช่ไหม
อ๋อโอเค นี่น่าจะประมาณเอ๊ะยังไงอย่างนี้เหรอ เอาละ อันนี้แขนมันเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันอยู่อย่างนี้ใช่ไหม อ้าวและอันนี้ล่ะ แล้วทำไมรูมันน็อตมันไม่ตรงเพราะว่าอ๋อ มันยกได้นะครับไอเราก็คิดว่ามันเพราะอะไรโอเค อ๋อมันยืดได้มันยืดได้
ออโต้
เกือบ
ทำไปแล้วเกือบตายใช่ไหม
<laughs> อันนี้เราใส่น็อตเข้าไปนะ
เกือบทำไม่ได้ใช่ไหม
งงเราก็เอ๊ะเพราะว่าอะไรทำไมเราก็ค่อยใส่อันนี้ก่อน
แต่ที่จริงแล้วเพราะคือ
มันสามารถไอ้นี่ได้
ยกได้
เพราะว่าเวลาถ้าเรานอนแล้วมันจะได้ทำตามอ่ะเราใส่ข้างบนก่อนเนาะ เดี๋ยวมีแค่อย่างเดียวเนาะเราต้องหาน็อต
ก็คือ
มาตัวดักไอตัวเท้าไว้ไม่งั้นไอ้นี่
แล้วก็ไอเดียใช่ไหม แล้วก็ชิ้นส่วนสุดท้ายก็คือ อันนี้ใช่ไหมชิ้นส่วนนี้เหรอ
เดี๋ยวเราค่อยๆ
เขาให้ทำ
อาจจะบังกล้องสิ แต่ใครรู้บอกผมทีว่าอันเนี้ยเอาไว้ไหน <laughs> ไว้ตรงนี้เหรอ หรือเปล่าหรือยังไง แล้วมีใครรู้บอกผมหน่อยนะครับ ผมจะได้เอาใส่ อ่ะเอาใส่แค่ตึงมือใช่ไหม
ทำตามคอมเมนต์ด้วยนะคะ
โอเคอ่ะอีกฝั่งหนึ่ง
ทำตาม คอมเมนต์ด้วยใช่ไหม
อันนี้ครั้งแรกเลยนะของ OTTO ที่มีเก้าอี้ใช่ไหม
ใช่ แต่เราต้องรอโต๊ะมาก่อนใช่ไหม
โต๊ะเหรอโต๊ะใช่ใช่เดี๋ยวเราต้องมาประกอบโต๊ะอีกทีนี่ อันนี้
แล้วก็สามารถทำคลิปได้ง่ายๆอีกอันหนึ่งใช่ไหม
เราประกอบเก้าอี้กันก่อน <laughs> ขาย จับไว้คนเดียวก็ทำได้นะผู้หญิงก็น่าจะทำได้ไม่มีปัญหาเลย โอเคมี
แล้วก็อันสุดท้ายสิ่งสุดท้ายก็คือเบาะรองใช่ไหม
เบาะรองใช่ โอเค อ้าว เอาให้ตรง ก็วัสดุก็มันก็มี บ้างเนาะมันเก็บงานไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ แต่ก็โอเคพอได้อยู่
สิ่งสุดท้ายที่มีอยู่ บนโต๊ะเกมมิ่งก็คือหมอนนะคะ
มันจะมีหมอนรองหลังเนาะกับหมอนรองคอไว้ตรงนี้ เราก็มาดูกัน เราแกะกันเลย
แล้วก็หมอนรองหลังด้วย
ฉีกเลย
แล้วก็มันก็มีไอเดียมันคืออะไรก็ไม่รู้
มันเอาไว้ใส่
โอ้ ดีมันดีมาก
<laughs>
รู้ไหมว่ามันจะใส่ได้ไหม
อ๋อถอดซักได้ นี่มีซิปเนาะ
ซิปเอาไว้ทำอะไร
นี่เป็นซิป ใส่ข้างในเป็น
แต่ป๊ามันใส่ไอเนี้ยไม่ได้อ่ะ
เหมือนโฟม <laughs> โอเค อันนี้เหรอเขาให้ใส่นี่ก่อน แล้วก็หันยี่ห้อ เอามาก่อนตรงนี้ แล้วมีนี่ เขาจะมีเขาเรียกว่าอะไรอะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอะ เขาเรียกว่าเป๊กเหรอ นี่ เป๊ก ปั๊บ เราก็ จัดการเลย ลงข้างล่างปั๊บ ปั๊บขึ้นมาข้างบน ปั๊บแล้วก็ประกอบ ข้างหลังอย่างนี้เลย ปึ๊บ คลิปคลิป
มุด มันเริ่มดีขึ้นแล้ว
อันนี้เราก็ แกะ มันเป็นยางยืดนะครับอันนี้มันเป็นยางยืดเป็นยางยืด ใส่เข้าไปข้างล่างปึ๊บ ห้อยลงมา เจอกัน ข้างบนใส่คึบนี่ โอเค บอกตัวนี้ก็อ้าวผิดด้าน ผิดไป เอาใหม่ โอเค ได้ไหม โอเค
แล้ววันนี้ล่ะ
โอเค อันนี้มัน โอเค เดี๋ยวเราจัดก่อนจัด ตรงนี้ก่อน จัดจากตรงนี้อึ๊บ โอเค นี่มาปึ๊บ นี่ อย่างนี้เลย
แล้วปัญหานี้ก็คือหมอน อันนี้มันใส่ได้แบบนี้ใช่ไหม
มันก็จะอยู่ประมาณนี้
มันใส่ยังไงอะคือปัญหาหมอน
หมอนตัวนี้ นี่หมอนตัวนี้ใช่ไหมครับเขาก็จะครอบนี่ไปเลย
โอ้โห
นี่
ดูไป
มันจะเป็นอย่างนี้
รู้สึกมันโดนดิตาแล้วนะ
นี่จะเป็นอย่างนี้
คอย
ไหนโดนนั่งดู
เฮ้ยตามตัวชน
ไหนลื่นไหมลื่น ไหนเอ็นนอนนะอ่ะโต๊ะเอ็นนอน เอ็นไป โอ้เขาบอกว่าได้135องศานะ แล้วก็ขา โอเคไหนเอ็นนอนไป เอ็นนอน เอ็นนอนไปเอ็นนอนสิ กดขึ้นมาปุ๊บเอ็นนอนแล้วก็กดลงมันก็จะนอนแล้วก็ดึงขา ออกมาขานี่ดึงยากนิดนึง <laughs> โอเคแล้วก็พับขึ้น เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง
นี่มันสบายสุดๆครับ
โอเค อ้าวเราก็มาดิเสร็จเรียบร้อยอันไหนเราเอายกขึ้นยกขึ้นแล้วกดปุ่มนี้ มันจะดีดขึ้นมาไหมโต๊ะขึ้นมายกขึ้นมายกโต๊ะขึ้นมา มันจะดีดขึ้นมาอัตโนมัติ โอเค อันนี้ใช้แรงโยกโอเค มันดีดขึ้นมาอัตโนมัติ
โอ้
โอเค ถือว่าโอเคเลยนะถือว่าผ่านเลยนะ
ค่อยจะ วัน
โอเควันนี้ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วถ้าใครรู้ <laughs> ว่าตัวนี้ ใส่ที่ไหนตรงไหนบอกคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ มันคืออะไรอ่ะคือ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะอยู่ตรงนี้แหละ ในความคิดผมนะน่าจะอยู่ตรงนี้แต่ว่ามันก็ มันอาจไม่เข้ากันหรือเปล่า เอาเดี๋ยวลองใส่ดูก็ได้เนาะโอเค ยังไงเราไว้เจอกันในคลิปหน้า
ตอนที่เราทำโต๊ะนะครับ
สบายไหมครับ
สบายครับ
โอเคนะถือว่าเยี่ยมไหมยี่ห้อนี้
เยี่ยมนะครับ
ราคา1,000 กว่าบาทพันนิดๆเองได้เก้าอี้เกมมิ่งมาให้ลูกได้นอนโอเคเลย คุณภาพนิ่มไหม
นิ่มมากเลย
เยี่ยมเลยถ้าใครสนใจนะเดี๋ยวผมทิ้ง ลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วเดี๋ยวมาติดตามกัน ยี่ห้อนี้เลย Gaming Chair Keep Going Max ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบา
บายครับ
ย